กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม จัดงานวันสิ่งแวดล้อมไทย และวันอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หมู่บ้านแห่งชาติ ประจำปี 2568 ภายใต้แนวคิด When Nature Thrives We All Survive ธรรมชาติคืนชีวิต สู้วิกฤตภูมิอากาศ สร้างความตระหนักรู้ และรวมพลังสร้างความร่วมมือฟื้นฟูธรรมชาติ แก้ปัญหาวิกฤตโลกร้อนอย่างยั่งยืนดร.ชยานันท์ ภักดีจิตร ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่า จากจุดเริ่มต้นของวันสิ่งแวดล้อมไทยปี 2534 ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้ทรงห่วงใยต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมไทยและโลกที่รุนแรงขึ้น กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้น้อมนำพระราชดำรัสมาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนภารกิจให้เกิดผลสำเร็จโดยมุ่งเน้นให้เครือข่ายภาคประชาชนเป็นกลไกส่งเสริมการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ระดับท้องถิ่น ระดับประเทศไปสู่ระดับโลก